แม่จ๋าเกรดออกแล้วหนูได้4ล้วนเลยค่ะ
ไหนดูสิได้แค่นี้เองเหรอแล้วที่ไปแข่งรางวัลระดับประเทศล่ะชนะกับเขาบ้างไหม
อ้าวทำไมหนูพยายามเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลยอ่ะ แม่ดูเกรดหนูสิ
หนูคือใครเนี่ย
หนูคือลูกคนกลางไง
ขอโทษนะจ๊ะแม่มีลูกคนกลางด้วยเหรอ
โอ๊ยแม่ลืมหนูอีกแล้วอ่ะแม่หนูได้เกรด1ไม่ก็ 2.5 เองอ่ะ
เก่งมาก นี่น้อง
คะ
ไม่เห็นเหรอว่าพวกพี่อยู่ในห้องน้ำอยู่
เห็นค่ะหนูมีตาค่ะ
เห็นแล้วยังจะเดินเข้ามาทำไมต้องให้รุ่นพี่ใช้ห้องน้ำก่อนสิ
อ้าวเหรอหนูเข้าไม่ได้เหรอคะพี่คือพี่เป็นเจ้าของโฉนดที่ดินบริเวณห้องน้ำนี้เหรอคะหรือว่าครอบครัวพี่บริจาคเงินสร้างห้องน้ำนี้ถ้าข้อสันนิษฐานหนูผิดรบกวนพี่ขยับไปทางซ้ายสัก50 เซนติเมตรได้ไหมคะหนูจะได้เดินเข้าไปห้องส้วมได้ค่ะคือพอดีหนูปวดขี้จริงๆถ้าขี้ที่นี่ไม่ได้งั้นขอไปขี้ที่ห้องน้ำบ้านพี่ได้ไหมอะคะ
งั้นน้องก็ไปขี้ที่บ้านพี่แทนเลยเฮ้ยไม่ใช่ก็พ่อแม่พี่บริจาคโถส้วมและอ่างล้างมือทุกตัวในห้องน้ำนี้จริงๆถ้าอยากขี้ก็ไปขี้ที่ตึกอื่นเลยไป
ก็ได้ค่ะขอเข้าสักห้องน้องคะสนใจมาเป็นลีดสีแดงไหมคะขอโทษค่ะพี่พอดีหนูไม่สะดวกเป็นลีดค่ะ
เอ้าโคตรหญิงก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นปะดีแล้วที่ไม่เป็นลีดไม่งั้นสีเรามีลีดหน้าเหมือนปลาดุกชนเขื่อนอายแย่เลยนินทาคนก็หัดพูดให้มันเบาๆหน่อยคนทุกคนต้องเป็นลีดแบบพี่มั้งคนอื่นเขาก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะหนูไม่มีเวลาเป็นลีดเพราะหนูต้องเอาเวลาไปสอนพิเศษหาเงินไปจ่ายค่าเทอมไม่ได้รวยมีเงินไปจ่ายค่าชุดลีดเป็นหมื่นแบบพี่ไงไอ้พวก beauty privilege แหมกระทงมันหนักมากเลยมั้งไอ้พวกมีแฟนถือเองคนเดียวไม่เป็นหรือไงเห็นแล้วอยากจะกระโดดถีบตกแม่น้ำทั้งคู่เลย
สาธุขอให้หนูมีแฟนไวๆด้วยเถิดที่รักเรามาลอยกระทงแล้วมาขอพรด้วยกันนะคะเขาจะขอให้ตัวเองอยู่กับเขาไปนานๆเลย
ได้สิที่รักเขาก็จะขอพรให้เราอยู่ด้วยกันไปจนแก่เลยนะครับ
พอสวีนาคริสขุนพลชุติวัฒน์คิมจินวุกฉายานนท์
ครูสลาปนแคนพิรมพรอรไทยสิริพรจินตลาไหมไทยพงศธรวัยรุ่นพอยังเจนอัลฟาเลยนะทันสมัยยังแม่ก็วัยรุ่นน่ะแล้วเต้นขนาดเนี้ยงานบ้านงานช่องไม่คิดจะทำเลยหรือไงฮะไปล้างจานเดี๋ยวนี้เลยนะ โหจานกองเป็นพะเนินเลยแม่ แล้วหนูจะล้างหมดนี่ไหวได้ยังไงอะ
เดี๋ยวก็โดนน้ำยาล้างจานกัดจนมือแห้งพอดี ไม่เอาอ่ะ หนูไม่ล้าง
หยุดเลยค่ะคุณนาย นี่เลยทีโพเพียว หรือจะเอาหอมมะนาวก็ต้องทีโพเลมอนพาวเวอร์พลัส
แล้วมันจะดีกว่าเดิมยังไงอะแม่
ดีกว่าเยอะเลย เพราะทีโพผ่านการทดสอบไม่ระคายเคืองแล้วนะจ๊ะ ล้างเยอะแค่ไหนก็ไม่ทำให้มือแห้ง ไม่ระคายเคืองแน่นอน เอ้า ลองดู
ฟองนุ่มจริงเลยค่ะแม่ เฮ้ยค่ะมันหลุดง่ายมากแทบไม่ต้องออกแรงเลยอะ ล้างจานเยอะแค่ไหนมือไม่แห้งเลย นุ่มเหมือนเดิมเป๊ะเต้นจนเหนื่อยเจองานเต็มครัวก็ไม่หวั่นเพราะมีทีโพล้างแป๊บเดียวคราบหายเกลี้ยง แรงยังเหลือไปเต้นต่อได้อีกยาวๆ เย้
ดีมาก ทีโพนะราคาน่ารักสุดๆ แถมหาซื้อง่ายมากทั้งตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็สะดวกสุดๆไปเลยจ้า
สวัสดีทุกคน Hello everyone น้องม่อนเองนะคะ จะมากรีดตาให้ทุกคนดูเลย เนี่ยน้องม่อนกรีดตาครั้งแรกในชีวิตเลย สวยไหมอะทุกคน นี่น้องม่อนมีการวาดดอกไม้ใต้ตาด้วย เพราะว่ามันจะได้ดูสดใสไงทุกคน <laughs> อย่าไปบอกคุณแม่นะ น้องม่อนขโมยอายไลเนอร์ของคุณแม่มา
พ่อคะค่าขนมที่พ่อให้หนูตอนต้นเดือนหมดแล้วนะคะ
พ่อให้ไปตั้ง 3,000 บาท ผ่านไปแค่ 7 วันก็หมดแล้วเหรอ
ก็หนูเอาไปซื้อเสื้อผ้า ไปคาเฟ่ เติมเกม ชานม จับฉลากปีใหม่ รู้ตัวอีกทีก็เงินไม่เหลือแล้วอะค่ะ
ใช้เงินเก่งจริง ๆ เลย นี่ลูกโตแล้วนะ แต่ทำไมบริหารเงินไม่เป็นเลย งั้นพ่อจะแนะนำอะไรดีๆให้ลูกนะ ลองกด follow ช่อง TikTok เพจ KBank Live สิลูก
เพจธนาคารเหรอคะ หนูคิดว่าในนั้นคงมีแต่ตัวเลขน่าเบื่อแน่ๆ
แน่ แปลว่ายังไม่เคยดูจริง ๆ ตอนนี้เขาทำคลิปสั้นๆ สนุกๆ เข้าใจง่ายมากเลย มีทั้งเรื่องวิธีเก็บเงิน วางแผนการเงิน มีโปรโมชั่นดีๆ มีเตือนภัยมิจฉาชีพ พ่อชอบคอนเทนต์ที่พาไปทำบุญมาก
เลิศเลยค่ะ แล้วก็พ่อคะ
อะไรอีกล่ะลูก
ช่วงที่หนูกำลังเรียนรู้เรื่องเงินนี้นะคะ พ่อจะช่วยสนับสนุนค่าขนมเพิ่มให้หนูได้ไหมคะเผื่อหนูจะได้ฝึกบริหารเงินไงคะ
ไม่ได้ หมดแล้วหมดเลย รอเดือนหน้าเท่านั้น หนูอรไทยลูกออกมากินข้าวได้แล้ว ไม่ออกมาตั้ง7 วันแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นนะตัวเอง ลูกไม่ออกจากห้องมา7 วันแล้วเขากังวลมากอะตัวเอง ฮะเขามีกุญแจสำรองเขาไปดูกัน ลูกเป็นอะไรทำไมไม่ออกมานอกห้องตั้ง7 วัน
หนูดูซีรีส์จีนอยู่ค่ะ
ซีรีส์อะไร
พ่อแม่ต้องดูเรื่องนี้นะคะ สื่อรักปีศาจจิ้งจอก ภาคเล่รักเพลงดาบบนไอฉียี่ ดูภาคไทยแล้วดีมาก
ซีรีส์อะไรชื่อยาวจัง
เรื่องนี้มันเล่าความรักระหว่างมนุษย์กับปีศาจแมงมุมนะคะ พ่อแม่ไม่สงสัยหรอคะว่ามนุษย์กับปีศาจจะรักกันได้ยังไง
งั้นแม่ขอดูด้วยคน
ครั้งนี้เฉิงอี้เขารับบทเป็นพระเอกเย็นชานะคะ เป็นนักฆ่าปีศาจเท่มาก แต่พอได้เจอนางเอกเขาก็กลายเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เท่ดีแต่ก็ไม่เท่าพ่ออยู่ดี
จริงที่สุด แล้วก็มีหลี่อี้ถงเล่นเป็นปีศาจแมงมุมมาเป็นสายลับน่ารักมาก
ปีศาจแมงมุมน่ากลัว
ไม่น่ากลัวนะแม่ มันไม่ได้ มีแมงมุมเกาะตามเพดานบ้านแบบที่แม่คิดนะ นางเอกแปลงร่างเป็นมนุษย์แอบมาสอดแนมพระเอกเนาะ
เอามาสอดแนมเนี้ย พระเอกไม่จัดการนางเอกเหรอ
นี่ไง ตอนแรกจะจัดการ แต่นางเอกใช้ความใจดีของเธอ ค่อยๆทำให้เขาหวั่นไหวเลยค่ะ ถึงจะเป็นปีศาจแต่เธอกลับใช้ใยแมงมุมช่วยห้ามเลือดมนุษย์ที่บาดเจ็บ ใครเห็นก็ต้องใจละลายแน่ๆเลย พระเอกที่เย็นชาก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป ส่วนนางเอกก็เติบโตจากปีศาจแมงมุมตัวเล็ก สู่หญิงสาวผู้แข็งกล้า และยอมท้าทายโชคชะตาเพื่อความรัก พอทั้งสองเริ่มใกล้ชิดกัน ช่วยเหลือกัน ทั้งสองก็หวั่นไหวไง ฟินน่ะ
พล็อตเรื่องฟังดูแฟนตาซีแปลกใหม่ดีนะ แล้วทำไมไม่ออกจากห้องตั้ง 7 วัน
ก็เพราะหนูอินมากเลยค่ะพ่อ ดูตอนแรกปุ๊บหยุดไม่ได้เลย รู้ไหมคะ พระเอกยอมถูกคมดาบนับพัน แทงทะลุหัวใจเพื่อปกป้องนางเอก หนูดูแล้วทั้งร้องไห้ ทั้งฟิน ทั้งใจสลายพร้อมกันไปเลยค่ะ
ร้องไห้เลยเหรอ
ร้องสิพ่อ ความรู้สึกที่ทั้งสองมีให้กันมันจริงใจมากเลยค่ะ หนูดูแล้วซึ้งจนจะร้องไห้เลย
แล้วตอนนี้ดูจบหรือยัง
ดูจบแล้วค่ะ แต่หนูต้องดูซ้ำเพื่อเก็บรายละเอียดค่ะ ขอดูตอนนี้ก่อนนะคะแม่
พอเลย ออกมาอาบน้ำกินข้าวก่อน 7 วันแล้ว
อีก 5 นาทีนะคะ หนูขอดูซีนที่พระเอกจ้องนางเอกอีกรอบแค่รอบเดียว ทุกคนคะ ต้องไปดูซีรีส์เรื่องนี้ที่ไอฉีอีนะคะ ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย ผิวเสียหมด แล้วทำไมไม่มีคนมาช่วยเลย บอดี้การ์ดหายไปไหนหมด What's in my apocalypse survival kit? อย่างแรกเลย perfume จาก Paco Rabanne ขาดไม่ได้เพราะว่าต้องตัวหอมตลอดเวลา แล้วก็กระจกต้องเช็คหน้าตลอด ต่อไปนะคะ ลิปสติกค่ะ ถึงจะหนีซอมบี้ก็ต้องสวย ตัวอะไรเนี่ย หน้าตาอุบาทว์มาก อย่ามาโดนนะ นี่กระเป๋า Balenciaga Bazaar bag เลยนะ จะเลอะไม่ได้ โอ๊ยรองเท้าฉันเปื้อนแล้ว คอลเลกชันใหม่ด้วยอ้ายนี่มันวันอะไรกันเนี่ย ทั้งเจอซอมบี้หน้าตาอุบาทว์ทั้งรองเท้าเลอะอ้ายนั่นตัวอะไรใหญ่ๆดำๆอ้าย
นี่พี่ส้มซ่าไม่รู้จักควายเหรอคะ
เออพี่รู้จักดีอะแต่ตาพี่มันล้า โดนแดดนานเลยมองไม่ค่อยออก
นั่นไงมันเดินมาแล้ว อยากเล่นกับมันไหมคะ
ขอนักเรียนหนึ่งคนอาสาไปขี่ควายหน่อย จะถ่ายรูปส่งไปรายงาน ผอ.
หนูค่ะ
ไม่เอา ถ้าใส่เสื้อสีฉูดฉาดเกินไป เดี๋ยวควายมันขวิด นี่ส้มซ่ามากับครูสิ ไม่เอาค่ะครูอ้ายหนูกลัว สีเสื้อที่เธอใส่ควายมันไม่ขวิดหรอก มากับครูนี่ เยอรไทยงั้นน้องเปลี่ยนเสื้อกับพี่เดี๋ยวนี้
เสื้อหนูเหม็นเหงื่อนะคะ กล้าเปลี่ยนเหรอคะ
อีจริงด้วย เหม็นเหงื่อเด็กเนิร์ดว่ะ งั้นหนูจ้างครูใส่เสื้อหนูไปขี่ควาย แล้ว Photoshop เอาหน้าหนูไปแปะทับหน้าครูแทนได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูให้คุณแม่โอนให้ครู 30,000 เลยค่ะ
ฮะ ไม่ได้ค่ะ ห้ามคอร์รัปชันนะคะ ไม่งั้นหนูจะฟ้อง ผอ. นะคะ
โอ๊ย ไม่ทำก็ได้วะ ยิ้มหน่อยจ้าส้มซ่า mini heart หน่อย
เออ สวย สวย สวย